รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า รายการปักหมุดปักษ์ใต้จึงขอปรับเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอผ่านมุมมองการเล่าเรื่องในสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อให้สอดคล้องกับมาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคม ซึ่งทางทีมงานตระหนักเรื่องนี้อย่างเคร่งครัด ทางทีมงานปักหมุดปักษ์ใต้จึงขออภัยมาณที่นี้นะคะคุณผู้ชม ปักหมุดปักษ์ใต้วันนี้ คุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวของ อีคอมเมิร์ซ กันมาแล้วสักระยะหนึ่งนะคะ สิ่งที่พวกเราคิดก็คือเรื่องราวของเทคโนโลยีและแพลตฟอร์มขนาดใหญ่ ที่รองรับระบบการซื้อขายจากทั่วทุกมุมโลก ขณะนั้นยังดูเหมือนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไกลตัวจากพวกเรามากๆ แต่สิ่งนี้กลับถูกย่อให้เล็กลง และร่นระยะทางให้ใกล้พวกเรามากขึ้น สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้พวกเราจำเป็นจะต้องปรับตัวในเรื่องของการซื้อขาย รวมไปถึงการอุปโภคบริโภคสินค้าที่มีความจำเป็นต่อชีวิตประจำวัน เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องน่าสนใจในการค้นหาทั้งความรู้ รวมไปถึงการแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกัน ถ้าเกิดมองแบบผิวเผิน การค้าในปัจจุบันกลับกลายมาเป็นการซื้อขายจากหน้าร้านที่ดำเนินการควบคู่ไปกับการขายออนไลน์ จนถือได้ว่าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปเสียไม่ได้ และบางส่วนก็กลับกลายเป็นอาชีพที่เกิดใหม่ ที่ไม่ต้องลงทุน แม้กระทั่งการเปิดหน้าร้าน แต่ยอดขายก็กลับจะดูเด่นดังปังปุริเย่ไม่แพ้กับการขายในสมัยอดีตเลยล่ะค่ะ อีคอมเมิร์ซถูกพูดถึงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ซึ่งปัจจุบันเมื่อเทรนด์ของการเล่นโซเชียลมีเดียได้รับความนิยมมากขึ้น การเปิดร้านค้าบนโซเชียลมีเดียก็ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดเช่นกัน จนทำให้เกิดนิยามคำใหม่ขึ้นมา นั่นคือคำว่า S-commerce หรือ Social Commerce และอีกช่องทางหนึ่งที่นิยมไม่แพ้กัน นั่นคือ Conversation Commerce ที่ถูกผลักดันมาจากเจ้าของแพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่อย่าง Facebook ที่ปล่อยฟีเจอร์ใหม่ๆบน Messenger หรือ Instagram เพื่อรองรับระบบการซื้อขายผ่านข้อความนั่นเอง ซึ่งวันนี้อาจารย์ธีรศักดิ์จินดาบท อาจารย์ภาควิชาบริหารธุรกิจ คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จะมาอัปเดตเทรนด์การซื้อขายให้พวกเราได้ฟังกันค่ะ อาจารย์คะ ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับการซื้อขายในสมัยก่อน สมัยก่อนเราอยากได้สินค้าหนึ่งสินค้าเราก็แค่เดินเข้าไปในร้านขายปลีก แล้วก็บอกว่าอยากได้สินค้าอะไร สินค้ามีแบรนด์ไหนพ่อค้าแม่ค้าก็จะหยิบมาให้ เมื่อได้ของแล้วเราก็นำไปใช้โดยที่จะไม่ติดว่าจะต้องเป็นแบรนด์อะไรหรือสินค้ามีคุณภาพอย่างไร แต่สมัยนี้ค่ะการซื้อขายพฤติกรรมของผู้บริโภคนั้นเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง อาจารย์มองเรื่องนี้ว่าเป็นอย่างไรคะ
โดยโดยระบบของ e-commerce เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอดีตจนถึงปัจจุบันตัวระบบมันยังคงเป็นแบบเดิมก็คือเป็นเรื่องของการซื้อขายสินค้าและบริการในระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งกระบวนการนี้มันไปทลายข้อจำกัดของการซื้อขายแบบเดิมที่จำเป็นจะต้องมีหน้าร้านจำเป็นจะต้องมีที่ตั้งอย่างชัดเจนพอมันไปทลายข้อจำกัดเหล่านั้นปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้กระบวนการซื้อขายมีความสะดวกสบายขึ้น แต่ด้วยพัฒนาการของระบบอิเล็กทรอนิกส์ณปัจจุบันมันมีตัวระบบที่เราเรียกว่าเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กถูกไหมครับเขาก็มีการใช้ประโยชน์จากระบบโซเชียลเน็ตเวิร์กตัวนั้นมาใช้ในการซื้อขายเช่นกันมันก็เลยถูกแยกออกมาจากคำว่า e-commerce เป็นคำว่า social commerce ทีนี้ถามว่าถ้าใน social commerce กับ e-commerce มันต่างกันตรงไหนมันมีเส้นบางๆอยู่แค่ว่ามันมีการซื้อขายกันโดยสมบูรณ์หรือไม่นะครับ ถ้าในระบบ e-commerce โดยคำนิยามเดิมมันนั่นหมายความว่าการซื้อขายนะครับการจัดส่งการติดตามสินค้าการออกใบเสร็จมันจะเกิดขึ้นในระบบอิเล็กทรอนิกส์โดยสมบูรณ์เสร็จสิ้นณตรงนั้นแต่พอเรามาดูใน social commerce ณปัจจุบันเช่นน้องเฟิร์นซื้อสินค้าใน Facebook อย่างเงี้ยครับน้องเฟิร์นแค่ F ของถูกไหมแล้วก็ให้ผู้ประกอบการหรือคนขายส่งของมาให้ส่วนการจ่ายเงินก็เป็นการไปจ่ายกันผ่านระบบอื่นการ tracking สินค้าก็เป็นการไป tracking กันผ่านระบบอื่นอย่างเงี้ยเราเรียกว่าเป็น social commerce ครับผมเพราะฉะนั้นถามว่ามันมีความต่างกันไหมมันมีความต่างกันในเรื่องของความสมบูรณ์ของระบบแต่ถามว่าทำไม social commerce ถึง popular ขึ้นณปัจจุบันเพราะว่ามันมีความสะดวกสบายแล้วก็ฐานของผู้ใช้คือ user เนี่ยมันเยอะกว่าการที่ไปอยู่ในระบบ e-commerce ระบบใดระบบหนึ่งครับ
สิ่งเหล่านี้กลับกลายเป็นอิทธิพลที่สำคัญในลำดับต้นๆ ที่ทำให้พวกเราอยู่ในโลกแห่งการเปลี่ยนผ่าน และการทลายรูปแบบการซื้อขายแบบเก่าๆ โดยสิ้นเชิง ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่ทันสังเกต แต่ก็จำใจยอมรับการใช้งานผ่านเทคโนโลยีดังกล่าว เพื่อสร้างความสะดวกสบายให้ชีวิตอย่างมาก ผลก็มาจากเงื่อนไขในเรื่องของการจำกัดการเดินทาง การจำกัดเวลา รวมไปถึงมาตรการต่างๆ ที่จำกัดพื้นที่ ทำให้ทุกอย่างดูน้อยลง แต่ผู้คนกลับจะต้องใช้พื้นที่น้อยๆ เหล่านี้ สร้างความคุ้มค่าให้มากที่สุด เพื่อให้ชีวิตสามารถอยู่รอดไปได้ โดยไม่ถูกข้อจำกัดดังกล่าว มาตรึงชีวิตจนขาดแม้กระทั่งความสุข อาจารย์คะ อาจารย์มีความคิดเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นโอกาสหรือความเสี่ยงสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่จะลงทุนเปิดร้านออนไลน์ หรือเปิดแบบมีหน้าร้านควบคู่กันไปกับการขายออนไลน์ในยุคปัจจุบันคะ
ถ้าถ้าพี่เน้นอยู่ในระบบออนไลน์หรือระบบอิเล็กทรอนิกส์เนาะความแตกต่างที่เราเห็นชัดเลยเนี่ยครับตั้งแต่ที่ลองลองอยู่ในอุตสาหกรรมนี้มาก็คือว่า ความคุ้นเคยหรือคุ้นชินของคนเริ่มเยอะขึ้นณปัจจุบันนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยจำนวนของการซื้อขายในระบบอิเล็กทรอนิกส์จะค่อนข้างน้อยโดยเฉพาะในเมืองไทยเนื่องจากเรามีข้อจำกัดในเรื่องของ ระบบ transaction ก็คือระบบของการ แลกเปลี่ยนหรือการจ่ายเงินการรับเงินที่จะต้อง ทำผ่านระบบบัตรเครดิตนะครับหรือการโอนเงินแต่ณปัจจุบันระบบเหล่านี้มันเอื้ออำนวยมากขึ้นแล้วที่สำคัญก็คือคนที่อยู่ในยุคปัจจุบันนี้ครับเหมือนถูกสภาพแวดล้อมเนาะบังคับให้เราจะต้องปรับตัวเองเข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์เรายกตัวอย่างเหมือนช่วงโควิดที่ผ่านมาอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะเจอว่าคนที่ไม่เคยใช้สินค้าหรือไม่เคยซื้อสินค้าออนไลน์ก็จะไปลองซื้อสินค้าออนไลน์จนบางคนก็เริ่มติดการซื้อสินค้าออนไลน์เราก็มีการคาดการณ์ว่าหลังจากนี้ถ้าถ้าโควิดมันดีขึ้นนะครับหรือสถานการณ์กลับไปสู่ภาวะที่ใกล้เคียงกับความเป็นปกติ เอ่อ transaction หรือระบบการซื้อขายออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น e-commerce หรือ social commerce ก็ยังคงอยู่แบบนี้นะครับนั่นด้วยเพราะว่าคนเริ่มมีความคุ้นชินแล้วก็หันมาใช้มันมากขึ้นส่วนในเรื่องของการพัฒนาการคิดว่าระบบของ e-commerce จะมีการพัฒนาการแยกออกไปมากขึ้นกว่านี้นอกจากการจะเป็น social commerce ปกติแล้วต่อไปอันอันนี้พี่ก็เป็นคนพยากรณ์เอาไว้เนาะว่ามันจะมีอีกตัวหนึ่งที่จะเพิ่มเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ device commerce นะครับเช่นเราเห็นตู้ต่างๆที่เริ่มเป็นตู้อัตโนมัติตู้ดิจิตอลที่ไปวางตามพื้นที่ต่างๆเยอะขึ้นเพราะว่าถ้าณปัจจุบันเมืองไทยจะมีตู้เหล่านี้น้อยมากแต่ถ้าเราเทียบกับญี่ปุ่นญี่ปุ่นจะมีตู้เหล่านี้เต็มไปหมดเลยนะครับทีนี้ด้วยความที่เราไม่อยากเออเราเรา เรามีข้อจำกัดในเรื่องของการไปปฏิสัมพันธ์กับผู้ขาย เพราะฉะนั้นตู้เหล่านี้จะเป็นอีกหนึ่งทางออก รวมไปถึงตัวที่เป็นแอปพลิเคชัน commerce ที่จะเพิ่มเข้ามา เพราะว่าณตอนนี้ถ้าลองสังเกตดูนะครับ ตัวระบบ e-commerce เดิมก็จะเริ่มถูกแยกเข้าไปอยู่ในในตัวแอปพลิเคชันที่อยู่ในสมาร์ทโฟนมากขึ้น เป็นการอำนวยความสะดวกในการซื้อขายได้เยอะขึ้นนะครับ ก็คิดว่าอันนั้นน่าจะเป็นพัฒนาการจนเข้าสู่ถึงปัจจุบัน แล้วก็อนาคตที่จะเกิดขึ้นครับ จริงๆตอนนี้ถ้าถามว่าพฤติกรรมเปลี่ยนไหม พฤติกรรมคนจะเริ่มเปลี่ยนมากขึ้น คนจะเริ่มเริ่มกล้าที่จะลองสินค้าใหม่ๆมากขึ้น อันเนื่องมาจากว่าเขาเข้าถึงสินค้าเหล่านั้นได้ง่ายโดยไม่มีการเปิดเผยตัวตน เรายกตัวอย่างเช่น สมมุตินะครับ อันนี้ ก่อนหน้านี้การที่ เราจะไปซื้อถุงยางอนามัย มันจะต้องไปเจอแม่ค้า เราก็จะมีความรู้สึกอายว่าแบบเฮ้ยแม่ค้าจะมองเราเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พอมาสู่ในระบบของ e-commerce หรือออนไลน์หรือ social commerce เนี่ยบางครั้งเราเราแทบจะไม่เปิดเผยตัวตนด้วยซ้ำว่าเราเป็นใคร ดังนั้นในเรื่องของความกล้าในการที่จะลองสินค้าใหม่ๆ มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่เราพบว่าเป็นพฤติกรรมที่ยังคงเป็นอยู่ณปัจจุบันด้วยในระบบ social commerce เนี่ยก็คือคนก็ยังคงอยากได้สินค้าคุณภาพดีอยู่นะ ถึงแม้ว่ามันจะซื้อง่ายขายคล่องยังไงก็ตาม แต่เรื่องของคุณภาพสินค้ายังคงอยู่ แต่โจทย์ตัวหนึ่งที่คนเริ่มหามากขึ้น และให้ความสำคัญมากขึ้นก็คือการไปดูในเรื่องของราคา นะครับ อย่าลืมว่าเมื่อก่อนการที่เราไปเดินซื้อของในห้างสรรพสินค้าเนี่ยการที่เราจะเทียบราคาว่าห้างนี้กับห้างนั้น ห้างไหนถูกกว่ากันเนี่ยมันมันไม่ค่อยสะดวกนะ แต่ณปัจจุบันน้องแค่เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา มันมีแอปพลิเคชันที่สามารถเทียบราคาแต่ละห้างให้เราได้เลยว่าที่ไหนถูกกว่ากัน หรือเว็บไหนถูกกว่ากัน เราอยากจะซื้อตั๋วเครื่องบิน เราจะดูว่าเครื่องบินสายการบินไหนถูกกว่าในการที่ไป destination เดียวกันเนี่ยมันเทียบราคาได้ชัดเจน ดังนั้นคนก็จะวิ่งไปสู่เรื่องของการตัดสินใจบนพื้นฐานของราคามากขึ้นนะครับ
สำหรับพฤติกรรมของผู้บริโภคเมื่อมีร้านค้าออนไลน์เกิดขึ้นมากมาย ข้อมูลข่าวสารต่างๆก็มากขึ้นเรื่อยๆ การค้นคว้าหาข้อมูลก่อนการซื้อขาย หรือการรีวิวสินค้า เพื่อหาข้อมูลในการเปรียบเทียบ ทั้งตัวยี่ห้อ ราคา คุณสมบัติ ข้อดีข้อด้อย จึงพุ่งสูงขึ้นเช่นกัน อ้างอิงจากการถูกสืบค้น Search Engine นาทีต่อนาที และเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกค้าเชื่อมั่นในสรรพคุณ และผลของการใช้งานจากผู้รีวิว ข้อมูลเหล่านั้นก็จะมีอิทธิพลต่อผู้บริโภคสูงขึ้นทันที ส่งผลให้ผู้บริโภคจะยอมเสียเงินซื้อหามาเป็นของตนเองโดยเร็ว สิ่งนี้ก็จะเชื่อมโยงไปสู่กลยุทธ์ทางการตลาดออนไลน์ รวมไปถึงนักวางแผนที่ว่องไวเท่านั้น จึงจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในการวางหมากของการซื้อขายบนโลกออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เราที่เราเจอณปัจจุบันก็คือว่าถึงแม้ว่าคุณภาพและราคายังคงเป็นเกณฑ์หลักๆที่ใช้ในการตัดสินใจอยู่เนี่ยแต่ในส่วนของเอกลักษณ์และความเข้าใจลูกค้าก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ตัวธุรกิจในโลกปัจจุบันจะต้องดำเนินอยู่นะครับ เรายกตัวอย่างง่ายๆครับ ขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นชื่อนะครับเช่นเหมือนของคุณพิมรี่พายอย่างเงี้ยนะครับเราจะเจอว่าด้วยด้วยวิธีการและอัตลักษณ์และความเข้าใจในตัวลูกค้าหรือลักษณะความต้องการของลูกค้านั่นคือทำให้เขาได้ได้ฐานลูกค้าไปจำนวนมากเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยผู้ขายเองหรือนักธุรกิจเองหรือผู้ทำธุรกิจเองเนี่ยก็จะต้องหาเอกลักษณ์ของตัวเองให้เจอแล้วก็ต้องเข้าใจตัวลูกค้าให้มากขึ้น
น้ำฟักทองของเกาหลี อันนี้คอลลาเจนเกาหลี มันให้ด้วย คอลลาเจนแบบดื่ม คือเอาคอลลาเจนนี้ คู่กับน้ำฟักทอง หักไอคอลลาเจนตัวนี้ คู่กันไปหน้าแน่นอน ยกให้ใครจะทำหน้าไปกิน หมดทั้งเซ็ตเนี่ย เปิดประมูล เริ่มต้นที่ สี่ร้อย บาท พี่สุพิชยา หกร้อย เอาตังไปทำบุญนะเว้ย พี่เมย์พันหนึ่งนับสิบ พี่หนูมาลีหนึ่งพันหนึ่งร้อยอ่ะ พี่ทิพย์พันห้าพอจบ ทิพย์พี่ทิพย์ capture พันหกพี่เมย์ไม่ทันแล้วพี่ ชอบทำบุญแต่ใจร้อน
อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากอันนี้ผมเจอในระบบออนไลน์เยอะก็คือเรื่องของความเอ่อเขาเรียกสินค้าตรงปก ถูกไหมครับ เพราะว่าในขณะที่คนซื้อไปซื้ออยู่ในออนไลน์เนี่ย คนซื้อไม่เห็นว่าตัวสินค้าเป็นอย่างไรในตัวจริงนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาคาดหวังคือสิ่งที่ได้รับจะต้องไม่แตกต่างจากภาพที่อยู่ในออนไลน์มากจนเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นอันนึงที่ผู้ประกอบการอาจจะต้องเอ่อ concern เอาไว้นิดนึงด้วยนะครับ ว่าถ้าเกิดทำในระบบออนไลน์แล้วเนี่ยถึงแม้จะมีการตกแต่งภาพหรือการนำเสนอโฆษณาสินค้า แต่สุดท้ายแล้วมันจะต้องไม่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 เกินไปจนกระทั่งตัวสินค้าเดิมที่เอาไปให้กับผู้บริโภคหรือลูกค้าเนี่ยมันดูแตกต่างกันมากจนเกินไปนะครับ
คุณกอบกุลลับทวัน อดีต guide leader ที่ผันตัวเองมาประกอบอาชีพการขายอาหารแบบ Delivery แบบไม่มีหน้าร้าน กลับกลายเป็นเรื่องท้าทายขีดความสามารถในการบริหารและจัดการสินค้าในพื้นที่ใกล้เคียง ให้สามารถส่งอาหารไปถึงมือผู้บริโภคให้ดีและเร็วที่สุด เพราะหนึ่งในนั้นนั่นคือการกลับมาซื้อซ้ำของผู้บริโภค และเมื่อทุกอย่างมีมาตรฐาน การบอกต่อปากต่อปาก คอมเมนต์ต่อคอมเมนต์ จึงจะมี Impact รวดเร็วดังสายฟ้า และเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้บริโภคเกิดความคลางแคลงใจหรือไม่พึงพอใจ กราฟที่เคยพุ่งขึ้นสวยงาม ก็อาจจะพุ่งสวนทางดิ่งลงมาอย่างไม่มีใครรั้งไว้ได้เลยเช่นกัน
คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยการการเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นเป็นผลดีกับเรานะเพราะว่าเราขาย Delivery อย่างเดียวเราไม่มีหน้าร้านค่ะเราจะรับออเดอร์นะคะเหมือนกับเปิดรับออเดอร์วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เราก็ส่งนะคะให้ลูกค้าเพราะฉะนั้นความเสี่ยงเราจะไม่มีเราทำเฉพาะที่มีคนออเดอร์เท่านั้นนะคะทำตามออเดอร์เท่านั้นใครสั่งมากี่กล่องสามสิบกล่องห้าสิบกล่องเราก็ทำทำแค่นั้นไม่มีความเสี่ยงแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาโควิด สิบเก้า เอ่อเรียกว่าผลประกอบการของเอ่อของเรานี่ค่อนข้างจะเยอะกว่าช่วงปกตินะคะเยอะกว่าตอนที่ยังไม่มีโควิด สิบเก้า ระบาดเพราะว่าคนก็ออกมากินนอกบ้านไม่ได้บางครั้งก็ร้านอาหารก็ไม่เปิดให้นั่งนะคะตามมาตรการของทางรัฐบาลเนี่ย Delivery เนี่ยก็เข้าไปมีส่วนที่เรียกว่ายอดขายเพิ่มมากขึ้นค่ะเพิ่มมากขึ้นกว่าปกติเยอะมากนะคะ
ในฐานะของพ่อค้าแม่ค้าเอง เรามองว่าธุรกิจการขายแบบออนไลน์แบบนี้เนี่ย มันจะหยุดลงพร้อมกับการหมดไปของโควิด หรือว่าเรามองภาพในอนาคตของการซื้อขายยังไงบ้างคะ
ค่ะ คือส่วนตัวแล้วคิดว่าอย่างนี้นะคิดว่า มันมันเปลี่ยนไปแล้วอะค่ะด้วยด้วยสภาพสังคมด้วยความสะดวกสบายมันมันเปลี่ยนไปแล้วที่ที่จะแบบว่าพอเที่ยงแล้วออกไปหาอะไรทานกันเดี๋ยวนี้คนแบบว่ามีความทันสมัยมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการใช้แอปต่างๆในการสั่งอาหารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการชำระค่าอาหารผ่าน ระบบ เน็ตแบงก์อะไรต่างๆเนี่ยคนมีความทันสมัยมากขึ้นมีความเข้าใจมากขึ้นในการใช้ ใช้เครื่องมือเหล่านี้นะคะเพราะฉะนั้น โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าถ้าโควิด สิบเก้า หมดไปคนอาจจะยังเคยชินกับการใช้ วิธีการสั่ง ออนไลน์อยู่นะไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าสินค้าประเภทไหนก็แล้วแต่คิดอย่างนี้นะคะว่า ทำทำหน้าที่ตัวเองไปให้ดีที่สุดนะคะวันนี้ สถานการณ์ก็ รู้กันอยู่ว่าทั้งโลกนะประสบเหมือนกันเรื่องของการประสบกับโรคระบาดทำตามหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดวันนี้ถ้าตั้งมั่นแล้วว่าจะเป็นแม่ค้าก็เป็นแม่ค้าที่ดีที่สุด ขายกับข้าวก็ต้องมั่นใจว่าอร่อยที่สุดสะอาดที่สุดนะคะแล้วก็บริการลูกค้าอย่างดีที่สุดทำหน้าที่ของตัวเองนะคะรัฐบาลก็มีหน้าที่ของรัฐบาลนะคะมีนโยบายอะไรมาที่เราสามารถจะเข้าร่วมได้แล้วก็เป็นประโยชน์กับตัวเราก็รับมันไว้นะคะรับมันไว้แล้วก็ มาพัฒนานะคะกิจการของตัวเองแล้วก็บริการของตัวเองทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดต่างคนต่างมีหน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบของตัวเองนะคะสังคมบ้านเราจะได้เดินหน้าต่อไปได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นการแข่งขันต่อไปเนี่ยก็จะมีการแข่งขันทางด้านราคาเยอะขึ้นรุนแรงขึ้นนะครับเราลองสังเกตดูได้ว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยผู้บริโภคหรือลูกค้าของเราเนี่ยครับเวลาซื้อก็จะเปรียบเทียบราคาดูก่อนเจ้าไหนถูกสุดเลือกเจ้านั้นก่อนแต่สุดท้ายลูกค้าก็จะไปเทียบด้วยเรื่องคุณภาพด้วยนะครับว่าณระดับราคาที่ต่ำกว่าคุณภาพมันทดแทนกันได้หรือไม่ถ้ามันทดแทนกันได้หรือมันพอที่จะเปรียบเทียบกันได้เขาก็ยินดีที่จะซื้อในสินค้าที่มีราคาถูกกว่านะครับส่วนอีกเรื่องนึงที่เป็นโอกาสมากๆสำหรับคนทำธุรกิจในยุคนี้ก็คือเรื่องของการรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าเอาไว้นะครับเราอย่าลืมว่าลูกค้าที่มาซื้อสินค้าในออนไลน์กับเราแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาซื้อซ้ำสูงมากนะครับถ้าเขามีความพึงพอใจหรือเขามีความรู้สึกว่าที่นี่คือที่ที่ตอบโจทย์ของเขาที่สุดแล้วเขาไม่ได้เป็นคนที่ กลับมาซื้อเพียงคนเดียวนะครับเขาจะดึงเอาเพื่อนๆญาติทั้งหลายแหล่คนที่รู้จักและคนที่อยู่ในเครือข่ายสังคมของเขามาที่ร้านเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าจะสำคัญมากในลำดับหลังจากนี้ต่อไปนะครับ แน่นอนว่าเวลาเราทำธุรกิจมันจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นแน่ๆส่งของผิดบ้างสะกดชื่อผิดบ้างหรือส่งส่งพลาดบ้างเออช้าเกินไปนะครับอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ว่าเรามีวิธีการในการแก้ไขข้อผิดพลาดของเราของเราเนี่ยอย่างไรถ้าเราแก้ข้อผิดพลาดนั้นได้โดยที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาพอใจเออเราก็ยังอยู่กับเขาได้นะฮะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามการแก้ไขของเราเอ่อไม่ตอบโจทย์นะครับกับความต้องการของเขาเนี่ย รับรองได้เลยว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นมันจะเป็นหายนะสำหรับธุรกิจมากๆเพราะว่าแค่โพสต์ลงไปในโซเชียลแป๊บเดียวนะครับทุกคนก็รู้ พร้อมๆกันนะครับอันนี้ต้องต้องต้องเป็นเป็นจุดเสี่ยงมากๆสำหรับธุรกิจในปัจจุบันครับ
มาค่ะ วันนี้นะคะเรามี กากหมู มีสี่รสชาตินะคะรสดั้งเดิมรสต้มยำเผ็ดมาก แล้วก็รสใหม่สูตรใหม่ล่าสุดก็คือรสลาบนะคะ มันก็คือมาจาก
สื่อสังคมออนไลน์ไม่เพียงแต่จะมีบทบาทเฉพาะด้านการติดต่อสื่อสาร เชื่อมโยงความสัมพันธ์เท่านั้น แต่กลับมีประโยชน์ในแง่ของธุรกิจที่คอยขับเคลื่อนการพาณิชย์ในยุคโควิด สิบเก้า ที่ทำให้การซื้อขายบนโลกออนไลน์คึกคักมากขึ้น เนื่องจากการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของฟังก์ชันการใช้งานบนสื่อสังคมออนไลน์ ที่สามารถรองรับการทำงานได้กว้างขวางมากขึ้น ทั้งยังสามารถนำไปใช้เป็นเครื่องมือในการทำ Social Commerce ได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้แบรนด์สินค้าและเจ้าของสินค้าควรจะเลือกใช้โมเดลทางธุรกิจที่เหมาะสมกับภาพลักษณ์ของแบรนด์ และให้ความตระหนักถึงกลยุทธ์ทางการตลาด รวมทั้งเครื่องมือที่ใช้ในการเข้าถึงของผู้บริโภค รวมไปถึงการคำนึงถึงข้อมูลที่จะระบุลงไปในสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อเป็นการสร้างความประทับใจ และการมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่อง จึงจะทำให้การค้าในยุค Social Distancing นั้นอยู่อย่างยั่งยืนแบบก้าวกระโดด สำหรับพฤติกรรมการซื้อขายแบบ Social Commerce มีกูรูหลายท่านออกมาให้ความรู้เรื่องนี้นะคะว่า สิ่งนี้ยังคงเป็นเทรนด์การซื้อขายที่จะยังไม่สิ้นสุดลง เพียงแค่การสิ้นสุดของโควิด สิบเก้า จะถูกใช้ต่อเนื่องไปยังโลกอนาคต เพราะสิ่งเหล่านี้ลดทอนความยุ่งยาก ลดทอนความลำบากในการซื้อขายในสมัยเก่าลงไปได้อย่างสิ้นเชิง เหลือไว้แค่เพียงความสะดวกสบาย และความพึงพอใจของผู้บริโภคเท่านั้น สิ่งนี้นี่เองที่จะทำให้พฤติกรรมการซื้อขายของทั้งพ่อค้า แม่ค้า และลูกค้า เปลี่ยนไปแบบพลิกฝ่ามือ และสิ่งที่จะต้องพัฒนาควบคู่ตามกันไป นั่นคือเทคโนโลยีการใช้งาน ตัวแอปพลิเคชัน อุปกรณ์การเข้าถึง รวมไปถึงระบบอินเทอร์เน็ต ที่จำเป็นจะต้องพัฒนาควบคู่กันไป อันจะส่งผลทำให้คุณภาพของการซื้อขายในโลกอนาคตนั้น เต็มไปด้วยความท้าทายของนักวางแผนการตลาดในยุคโควิด สิบเก้า ซึ่งพวกเราเชื่อมั่นว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นอีกไม่กี่ปีข้างหน้า และพวกเราก็จะก้าวข้ามผ่านเรื่องนี้ไปสู่อนาคตที่มีความสุขและความสวยงามอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ